สวัสดีครับผมหมออู๊ดนายแพทย์ชันชัยชัยเลิศ หลายๆคนอาจจะมีความกังวลว่า เวลามาอัลตราซาวด์ในวันที่สองถึงสามของรอบเดือนเนี่ย อัลตราซาวด์ทางช่องคลอดมันเจ็บไหมนะครับผมแล้วก็เวลาอัลตราซาวด์ในวันนั้นเนี่ยจะบอกอะไรได้บ้างวันนี้เรามาฟังคำตอบกันนะครับผม ในวันที่สองถึงสามของรอบเดือนเนี่ยเราจะทำการอัลตราซาวด์เพื่อดูปริมาณไข่สำรองนะครับผมอัลตราซาวด์เนี่ย เครื่องมือเนี่ยจะเป็นเครื่องมือเป็นทรงกระบอกเล็กๆนะครับผมซึ่งไม่ใหญ่นะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้เนี่ยเราจะเอาใส่เข้าไปในช่องคลอดคนไข้นะครับก่อนที่เราจะใส่เข้าไปในช่องคลอดคนไข้เนี่ยเราจะต้องมีการสวมถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับผมและเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สะอาดต่อเครื่องไม้เครื่องมือของเรานะครับผมการใส่เข้าไปเนี่ย ก็ใส่เข้าไปในช่องคลอดธรรมดานะครับผมไม่เจ็บนะครับ สำหรับ การอัลตราซาวด์ในวันที่สองถึงสามของรอบเดือนเนี่ยเราจะดูอะไรนะครับเราจะดูปริมาณไข่เล็กๆขนาดประมาณ สองถึงสิบ มิลในรังไข่แต่ละข้างของคนไข้เพื่อดูไข่สำรองและในรอบนั้นเนี่ย ปริมาณไข่คร่าวๆที่เขาจะได้ มีสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเราจะเห็นว่าการอัลตราซาวด์ในวันที่สองของรอบเดือนเนี่ย เป็นกระบวนการหรือว่าวิธีการที่ง่ายๆปลอดภัยนะครับไม่เจ็บและที่สำคัญก็จะสามารถบอกปริมาณไข่หรือว่าจำนวนไข่ได้คร่าวๆก่อนที่เราจะเริ่มกระตุ้นไข่ครับผม